ศิลปินร็อกระดับแถวหน้าของเมืองไทย เสก โลโซ ประกาศยกลิขสิทธิ์เพลงใหม่ ก้าวให้ไกลกว่าเดิม ให้เป็นของประชาชนคนไทยทุกคนใช้ได้ฟรีไม่มีลิขสิทธิ์ หลังจากที่ได้ลุกขึ้นมาหยิบกีตาร์แต่งเพลงใหม่ในรอบ ห้า ปีให้แฟนๆ ได้ติดตามกันในชื่อเพลง ก้าวให้ไกลกว่าเดิม ที่ทำเอาหลายคนโฮอือฮา ผ่านการไลฟ์บนเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม หกสิบหก ที่ผ่านมา ล่าสุด เสก โลโซ ก็ได้ปล่อยยกลง ก้าวให้ไกลกว่าเดิม เวอร์ชั่นเต็มออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเรียบเรียงดนตรีและทำการอัดเสียงเสร็จพร้อมปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมกัน โดยเสก โลโซ ได้โพสต์ข้อความถึงเพลงดังกล่าว ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ผมขอมอบลิขสิทธิ์ เพลงก้าวให้ไกลกว่าเดิม เป็นของประชาชนคนไทยทุกๆคน ท่านสามารถนำไปร้องใหม่ บันทึกเสียงใหม่เล่นในผับ cover และอื่นๆได้เลยตามสบายครับ อีกทั้ง เสก โลโซ ยังได้แชร์คลิปวิดีโอเพลง ก้าวให้ไกลกว่าเดิม ในเวอร์ชั่นเต็มๆ ที่มาพร้อมมิวสิกวิดีโอเผยภาพบรรยากาศการทำงานเพลงนี้ พร้อมระบุแคปชั่นย้ำว่า เพลงนี้เป็นเพลงของประชาชนคนไทยทุกคนท่านสามารถนำไปขับร้องใหม่บันทึกเสียงใหม่นำไป cover ไปเปิด ไปเล่นในผับและอื่นๆฟรีเลยจ้า